ผู้นำเกาหลีเหนือ หน้าเหมือนโดม
คิมจองอึน
แม่เลสซิ่ง
แพทณปภา
แบงค์พิงค์คนไทย
ลิซ่า
ไม่มีใครรู้หน้ากากจิงโจ้
นักไก่โจ้ เป๊กผลิตโชค
สายออกกำลังกายตอนนี้คนนิยม
เบเบ้
ชื่อจริง
เบเบ้ทันชนก
เฮ้ยเอาแล้ว
แฟนชัดชัยชื่อเดียวกัน
นกสินใจ
ร้องดวงเดือนเพลงล่าสุดณหน้าทอง
โจอี้ภูวสิทธิ์
อุ้ย
ที่เขาไปเดินปารีสแฟชั่นวีคอ่ะ
เพื่อนพี่แตงโมอ่ะ
เพื่อนแตงโม
ที่เป็นข่าว
แอนนาทีวีภู
เย้
แฟนพี่แจง
คนที่อยู่ในเมื่อกี้ใน
พี่แจ๊สสปุกนิก
แจ๊สอะไรคณะ
แจ๊สสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊ก
คณะตลก
แจ๊สโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
แจ๊ส
แจ๊สเชิญยิ้ม
ไม่
ค
อมอะไร
แจ๊สชวนชื่น
ผู้นำเกาหลีเหนือ หน้าเหมือนโดม
คิมจองอึน
ยังไม่ได้นอนใส่หมวกแรปเปอร์
ข้ามยังไม่ได้ครับข้ามไป
สบู่เบนเน็ต
บุ๋มปนัดดา
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ 100,000 บาทออกไปแล้วขอยินดีกับคุณสายลมด้วยนะครับขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านที่มาปาร์ตี้กับผมในวันนี้ในที่สุดก็คว้า 100,000 บาทในรอบแจ็คพอตของเราได้คุณผู้ชมก็สามารถเดี๋ยวคว้าเงินแบบนี้ได้เหมือนกันสมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรามีนัดกันนะครับกับรายการ HOLLYWOODGAME NIGHTTHAILAND ทุกวันอาทิตย์นะครับหลังพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์ทางช่อง MONO29 วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า